สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล ปืนเฮลั่น ตกลงค้อนกระชากไร อาร์เซนอลผ่านข้อตกลงกับเวสต์แฮมในการกระชากตัวเดแคลน ไรซ์ร่วมทีม กองกลางชาวอังกฤษเป็นเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลมาโดยตลอด แม้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะลงสนามมาแข่งขันแต่ทางเรือใบสีฟ้าก็ต้องถอนตัวออกไปเพราะไม่ต้องการจ่ายตามราคาที่ขุนค้อนตั้งเอาไว้สูงเกินไป ผิดกับปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ยื่นข้อเสนอ100 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก 5 ล้านปอนด์เพื่อหวังดึงตัวมิดฟิลด์วัย 24 ปีไปร่วมทีมให้ได้สำเร็จนะครับ ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าการตกลงระหว่างเดอะกันเนอร์และเดอะแฮมเมอร์ลุล่วงไปด้วยดีทำให้ไรซ์จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปในเร็วๆนี้ โดยข้อเสนอ100 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก 5 ล้านปอนด์ได้เสร็จสิ้นการหารือและแนวทางการจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาร์เซนอลวางแผนตรวจร่างกายไลซ์ภายในสัปดาห์นี้ หลังจากผ่านข้อตกลงที่กินเวลามาหลายสัปดาห์ โดยคาดว่าทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างรวดเร็วเพราะสัญญาส่วนตัวของนักเตะไม่มีปัญหาใดๆทั้งนั้นนะครับ หลังจากนี้จึงเป็นไปตามขั้นตอนปกติคือตรวจร่างกายและจากนั้นเป็นการลงนามในสัญญาก่อนจะเปิดตัวในฐานะนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของดีแคลน ไรซ์กับอาร์เซนอลนะครับ ของมันต้องมีครับ ยินดีกับแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ